ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับวันนี้มาพบกับกับผมเช่นเคยครับเป่าโจ้เมืองบนนะครับวันนี้นี่ภารกิจใหม่ครับด้านหลังของเรานะครับ กับ พี ซี สองร้อยขีดแปด นะครับคันนี้ คุณลูกค้านะครับมาให้เรา มาให้เราตรวจเช็คสภาพให้ใหม่นะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียสุนามากๆนะครับซื้อจากรถจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์มาแล้วสองคันนะครับแต่เฮียมี สองร้อยอยู่หลายคันนะครับก็ เอามาเช็คหน่อยเฮียบอกว่าคันนี้ก็หลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดเปิดตัวใหม่ๆนะครับตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับยังไม่มีกล้องมองหลังนะนะครับนี่ พี เอ็ม ต่างๆนะครับตรวจเช็คตัวนี้กี่ชั่วโมงแล้ว โอ้เช็คหลังสุดมัน หลังสุดมันเจ็ดพันครับตัวรถเดี๋ยวต้องถามพี่น้อยดูนะครับว่าอาการเป็นยังไงนะครับที่เฮียแจ้งมาคือทำสีใหม่ทั้งคันครับนี่ ทำสีใหม่ทั้งคันเก็บรวมชุดมุ้งกีนะครับระบบช่วงล่าง เดี๋ยวช่วงล่างนี่ต้องดูอีกทีนะครับต้องไอ้นี่ต้องเสริมใหม่แล้วก็ดู roller ต่างๆ นะครับเป็นยังไงบ้างพี่อาการ อ๋อกำลังเช็คอยู่นะครับผม ก็มีแบบฟิตตี้กลางร่มด้วยไหมครับผม ครับพี่ ต้องมีฟิตตี้กลางร่มด้วยหรือเปล่าครับ ครับก็เดี๋ยวจะเก็บอุปกรณ์ภายในนะครับก็จะมีพวกชุดคอนโซลต่างๆนะครับเพราะเฮียให้ทำสีนะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับของ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดตัวนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังนะนี่เห็นไหมครับยังไม่มีกล้องมองหลังโอ้เครื่องก็ยังสวยนะนี่ ระบบดี ช่วงล่าง บริษัท เอส ซี เอส นะครับนี่ สองร้อยรุ่นแปดครับนะครับแล้วก็จะมุกชุดมุงกีเนี่ยก็ต้อง ทำนะมั้งครับนี่ชุดมุงกีนี่ นะครับชุดมุงกีก็ นั่นหน่อย ก็จะบางๆว่าเป็นมุงกีคิวเลย นะครับ ก่อนที่เราที่จะลงไม้ลงมือนะครับก็ต้องตรวจเช็คระบบไฟฟ้าก่อนนะครับดูโค้ดก่อนดูโค้ดดูตำราครับผม วันนี้พี่น้อยอยู่นะครับเดี๋ยวให้พี่น้อยเขาเช็คระบบก่อนนะครับก่อนที่อ่าเราจะ อันนี้น่าจะสวิงซ้าย อ้าว คม นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตสวิงหน่อย นี่ กับร้อยอีโอ อะไรทำไมมันลายทำถ่ายอย่างเงี้ย โอ้นี่จอดำนะครับอันนี้เป็นตัวแรกจอดำนะครับนี่ โอ้อุปกรณ์ต่างๆก็ยังดี ก็จะมี ชุดคอนโซลครับเดี๋ยวต้องแก้ไขภายในก็โอเคอยู่ครับไม่ผุ นะครับไม่ผุนะครับแต่พวกนี้ต้องถอดซักล้างนะครับนี่มีฝุ่นมีหยากไย่นะครับเดี๋ยวต้องถอดแกะออกนะครับซักล้างทำความสะอาดดูแลรถดีครับดูแลรถดี โอ้โค้ดอะไรทำไมมันเต็ม มันมันเต็มไปหมดเลยพี่ นี่ครับดูโค้ดครับ โอ้โหกี่หน้ากระดาษนี่ครับดูดูช่องตัวเล็กนะครับ กำลังไฟฟ้าจากแบตเตอรี่อุณหภูมิน้ำยาหล่อเย็นแสดงว่ารถคันนี้มีอาการร้อนมานะครับอุณหภูมิภายนอก นี่ดู นะครับก็จะเข้าดูแบบนี้ก่อนนะครับในการตรวจเช็คต่างๆนะครับ เราก็จะมาประมวลผลแล้วก็ ประมวลผลเสร็จแล้วก็จะมา โอ้วิทยุ โดหนึ่งสอง ขอเตยโซนะจานจานเตยโซนะ เตยโซจาน ก็วิทยุเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแบบบลูทูธให้นะครับนี่ จะได้เตยโซน้ำเขาภายในเบาะ บอกยังดีครับเบาะยังดีเบาะไม่ต้องหุ้มใหม่นะครับแต่ภายในเดี๋ยวต้องถอดออกมาล้างนะครับล้างเก็บรายละเอียดให้ท่าน สวยม่านก็เดี๋ยวถอดเดี๋ยวให้น้องน้องเขียวซักนะครับม่าน ก็ คันนี้ชั่วโมงเท่าไหร่พี่ โอ้สองหมื่นแล้วนะครับชั่วโมงรถรถ อ่าชั่วโมงอยู่ที่สองหมื่นนะครับเดี๋ยวให้พี่น้อยดูอีกทีว่าสองหมื่นเท่าไหร่นะครับก็ตอนนี้ได้แกดูโค้ดก่อนนะครับดูโค้ดเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับว่าเป็นยังไงจะเราจะได้สรุปนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ กับ พี ซี สองร้อยแปดครับตอนนี้เป็นรถศูนย์นะครับรถศูนย์ อ่าบางกอกนะผมเก็บบอกว่าอริยะแล้ว อันนี้เป็นรถศูนย์บางกอกครับนี่ มุงจีคิว โอ้จีสะใจครับ boom arm ยังสวยนะครับรุ่นแปดนะครับส่วนใหญ่มันจะแตกตรงหลังไอ ไอ หลังบูมนะครับนี่ยังไม่แตกนะครับนี่หลังบูมยังไม่แตกนะครับนี่ แต่อันนี้จะจะแตกนะครับส่วนใหญ่นะครับนี่ไม่แตกเลยแต่ว่าอู้ซีลกระบอกของเฮียดูแลดีมาก แห้งแก็บเลย ครับแต่ก็จะมีชุดหลวมนะครับก็จะมีชุดหลวม อันนี้ก็ ตอนเช้าๆครับ ตอนเช้าๆเราก็จะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี ดี สองรุ่นหกนะครับมาทำสเตอริงนะครับของอ่าบริษัทสมบัติ นะครับมาทำสเตอริงมาเปลี่ยนซีลคุปนะครับแล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลกระบอก นะครับก็กำลัง อ่าจดรายการอยู่ทางโน้นนะครับ ส่วนคันนี้ จดรายการมาแล้วนะครับเฮียแจ้งมาทำสีนะครับเช็คอ่า control control ตัวใหญ่หลังอ่าปั๊ม control รั่วนะครับแล้วก็มีชุดสายรั่วอีกไม่กี่เส้น นะครับ พี่ ให้เขาซ่อมเลยก็ได้ครับ ผมให้เขาซ่อมไปเลยซ่อมแล้วจังไสครับ อันนี้บุ้งกีของสามสองศูนย์นะครับสามสองศูนย์ดีก็เดี๋ยวให้เขาเก็บ รายละเอียดก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปใส่ เป็นบุ้งกีใหญ่ นะครับก่อน นะครับเรามาตัวรถของเราก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะทำการนะครับรื้อระบบนะครับก่อนที่เราจะทำการ นะครับเริ่มถอดเริ่มทำให้รถมันถ้าเราถอดแล้วรถมันจะติดเครื่องไม่ได้นะครับเราก็ต้องตรวจเช็คระบบต่างๆก่อนไม่ว่าจะเป็นระบบโค้ด ระบบไฟฟ้า pressure แรงดัน นะครับแล้วก็ดูต่างๆว่าเขาเป็นอะไรมานะครับมันจะขึ้นอยู่ในหน้าจอเลยนะครับเราต้องตรวจเช็คทุกอย่างก่อนนะครับเราก็จะหาข้อผิดพลาด นะครับว่าระบบตัวนี้อันนี้ชำรุดเสียหายนะครับเราก็จะทำการเสนอราคาไปให้คุณลูกค้าอีกทีหนึ่ง นะครับ เราก็จะลองกันประมาณนี้ ครับสองร้อยรุ่นแปดนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งครับ สองร้อยรุ่นสิบ นี่ สองร้อยสิบขีดสิบนะครับก็เข้ามาเช็ค อะไรยังไม่รู้นะครับเดี๋ยว ให้ใบรายการมาก่อนนะครับนี่มาจอดเรียบเทียบข้างเรียบร้อยกับสองร้อยสิบขีดสิบนะครับ แต่วันนี้เอาสองร้อยขีดแปดก่อน นะครับ อ่าครับมาแล้วครับกับดีสอง นะครับลูกพี่ลูกพี่ เอาลงเลยนะครับดีสอง โอ้หลวมแต่ชุดตรงเตงนี่หลวมเยอะครับ ชุดตรงเตง นะครับก็ อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ กำลัง มองหานะครับ อู่หรือว่าบริษัทที่จะบิ้วรถคันเก่าของท่านนะครับก็ ลองโทรปรึกษาเราก่อนได้นะครับ ว่าการแบบนี้แบบนี้ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณไหนนะครับ แล้วค่อยย้ายมานะครับ ตัวนี้ก็เราเสนอราคาคร่าวๆไปกับทางเฮียเขาเสร็จสรรพเรียบร้อยเฮียว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวย้ายรถมาให้ดูก่อนนะเผื่อมันมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมายังไงก็เดี๋ยวค่อยอาเสนอราคามาตามหลังนะครับ ตัวนี้เป็นรถ ใหม่จากศูนย์โคมัสุหรือว่า บริษัทบางกอกมอเตอร์นะครับ ก็มาให้เราบิวให้ใหม่นะครับ แต่อันนี้คือมันหมดประกันไปแล้วนะนะครับ เราก็รับซ่อมให้อยู่นะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ลองโทรถามกันก่อนเด้อนะครับ ว่าราคาที่ไอรายการที่คุณจะทำราคาประมาณนี้ประมาณนี้ คุณโอเคไหมค่าอะไรอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เพื่อเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ เราไม่ต้องมาทะเลาะกันทีหลังครับ เราคุยกันก่อนเสร็จสรรพเรียบร้อยเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ค่อยย้ายมานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับกับผมนะครับเปาโจ้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาอู้แดดร้อนดีแท้ นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกัน นะครับ คลิปหน้าเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามคันนี้ทำอะไรมั่งแล้วกันนะครับ ว่าพี่น้อยสรุปว่ามีรายการอะไรแล้วเรามาสรุปกันอีกทีนะครับเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ